ย้อนรอยเรื่องเล่า เรื่อง เข้ากระดูก เหตุการณ์การสูญเสียและผลที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ เกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการของเด็กทั้งสอง ที่นำสีผึ้งทาหน้ากลองมาเล่น ซึ่งเป็นผลทำให้ทั้งคู่ถูกของ หรือคุณไสยเข้าตัวจนถึงกระดูก ทำให้หนึ่งในนั้นเสียชีวิตในเวลาต่อมา สีผึ้ง เครื่องรางของขลังมหาเสน่ห์ มีคุณทางด้านเมตตามหานิยม และเสน่ห์ดึงดูดต่อเพศตรงข้าม บ้างก็นำมาเจรจาต่อรองการค้า และธุรกิจการแข่งขัน ประชันเอาชัยชนะ เลื่อนยศตำแหน่ง อำนาจบารมี แคล้วคลาดคงกระพันชาตรี และปัดเป่าโรคร้าย วิธีใช้สีผึ้งก็จะแตกต่างกันออกไป แล้วแต่ตำรา แล้วแต่ครูบาอาจารย์ มีทั้งการให้ทาริมฝีปาก ทาหน้าผาก ทาจมูก ทาแก้มทั้งสองข้าง การใช้นิ้วสัมผัสสีผึ้งแต่ละนิ้ว ก็จะมีคุณที่แตกต่างกัน เช่น นิ้วโป้ง เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่มียศตำแหน่ง นิ้วชี้ เข้าหาคนที่เสมอกัน นิ้วกลาง เข้าหาแม่ม่าย นิ้วนาง เข้าหาหนุ่มสาว และนิ้วก้อย เข้าหาคนที่อ่อนกว่า วันที่ใช้ก็ส่งผลเช่นกัน ในบางตำราก็บอกว่า ควรใช้ในวันอังคาร หรือวันเกิดผู้ใช้ การจะทำสีผึ้งก็มีขั้นตอนต่างๆมากมาย แต่ละที่ก็จะมีไม่เหมือนกัน เช่น ในภาคใต้จะหา หนึ่ง สถานที่ในการหุง ควรเป็นที่สงบ ไม่พลุกพล่าน เช่น วัด ป่าช้า เป็นต้น สอง ภาชนะในการกวนสีผึ้ง ควรใช้ขันสำริด หรือกระทะทองเหลืองในการหุง สาม ไม้พาย ควรเป็นไม้มงคลด้านเมตตา เช่น กาฝากมงคลเก้าอย่าง สี่ ฟืนในการหุงสีผึ้ง ก็ควรเป็นไม้ด้านเมตตาเช่นกัน อาทิ ไม้รัก ไม้มะยม และการใช้คาถากำกับ ห้า ก้อนเส้า มักใช้หินขนาดใหญ่จากธรรมชาติ แต่สายดำบางคนจะใช้กะโหลกของคนตายที่ผิดธรรมชาติ ซึ่งผู้ไม่มีวิชาไม่ควรทำเด็ดขาด หก สิ่งที่ไปผสมรวมในสีผึ้ง ส่วนมากจะเป็นว่านทางเมตตา ว่านมหาเสน่ห์ น้ำหอมดอกไม้กลิ่นต่างๆ รวมไปถึงน้ำมันจากต้นจันทน์ ต้นกฤษณา และน้ำมันมะพร้าวอีกด้วย เจ็ด รังผึ้งร้าง นั่นก็เพื่อความปลอดภัย และไม่ไปเบียดเบียนสัตว์ด้วย ฤกษ์ยามในการทำสีผึ้ง ก็ควรเป็นฤกษ์ยามในทางเสน่ห์เมตตา เช่น มหัทธโนฤกษ์ เทวีฤกษ์ เป็นต้น วันที่ทำพิธีก็ควรเป็นวันที่มีคุณทางเสน่ห์ เช่น วันจันทร์ วันพฤหัส และวันศุกร์เป็นต้น สิ่งที่ห้ามทำในการบูชาสีผึ้ง คือการพูดหรือกล่าววาจาอันร้ายแรง เช่น ใช้ถ้อยคำที่จาบจ้วงถึงบุพการี ใช้ถ้อยคำว่าร้ายผู้อื่น ทำให้ผู้อื่นแตกแยกกัน ห้ามใช้สีผึ้งร่วมกับคนอื่น หากในสีผึ้งมีมวลสารเป็นพราย ห้ามนำมาทาปาก หรือสัมผัสตัว ของทุกอย่างที่มีย่อมมีโทษด้วยเป็นธรรมดา สีผึ้งเป็นเพียงของที่นำมาเสริมเท่านั้น แต่ถ้าเรานำมาใช้ เสร็จสิ้นจนบรรลุวัตถุประสงค์แล้ว ไม่ยอมถอนของคืน นั่นก็อาจจะทำให้เกิดผลร้ายตามมาได้ ทั้งอาจจะเกิดต่อผู้ที่เราใช้ รวมไปถึงเกิดกับตัวเราเองด้วย หากถูกของดำหรือคุณไสยเข้าตัวแล้ว ก็คงขึ้นอยู่ที่บุญกรรมของแต่ละคน ถ้านั่นเป็นกรรมที่เรานั้นต้องชดใช้ ก็คงจะไม่มีอะไรมาขวางกั้นกรรมนั้นได้ แต่ถ้านั่นไม่ถึงคราวของเรา ก็จงหมั่นทำทาน ศีล ภาวนา ระลึกถึงแต่สิ่งดีๆ ที่อาจจะเป็นการผ่อนหนักให้เป็นเบา หรืออาจทำให้มันสูญสลายหายไปก็เป็นได้ แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ ไม่ควรไปยุ่ง หรือเข้าไปข้องเกี่ยวพัวพันกับมัน ควรใช้ชีวิตอย่างสุจริตชน คนปกติ อะไรจะเกิด มันก็ต้องเกิดเป็นธรรมดา